คอนโดใหม่ใกล้เมืองทองค่ะ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท ทำเลดีเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทาง ห้องกว้างอยู่สบาย ฟังก์ชันครบ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ หนึ่ง ห้องนอนเริ่ม แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Homevisit และหญิงมาลิลีค่ะ วันนี้นะคะหญิงพาทุกคนมาดูคอนโดมิเนียมใหม่ค่ะทำเลติวานนท์ปากเกร็ดนะคะ เป็นคอนโดมิเนียมแบรนด์เพลินเพลินค่ะ ที่โครงการเพลินเพลินคอนโดมิเนียมติวานนท์ปากเกร็ด ห้า ค่ะ จากวิถีไทยเรียลเอสเตทค่ะ ที่นี่นะเป็นคอนโดใหม่ที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหลังแรกนะคะ คนที่เริ่มต้นทำงานก็สามารถเป็นเจ้าของที่นี่ได้ไม่ยากค่ะ ห้องกว้างอยู่สบาย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานครบที่สำคัญเป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะ ด้านหลังของหญิงนะคะ เป็นเพลินเพลินคอนโดมิเนียมติวานนท์ปากเกร็ด สี่ ค่ะ ทำเลตรงนี้นะคะเขาพัฒนาโครงการมาแล้วทั้งหมด สี่ โครงการค่ะโซเอาขายหมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังพัฒนาโครงการที่ ห้า แล้วก็โครงการที่ หก ค่ะ ทำเลอยู่ใกล้เคียงกันย่านนี้เลยค่ะสำหรับที่ตั้งของโครงการเพลินเพลินคอนโดมิเนียมติวานนท์ปากเกร็ด ห้า นะคะ อยู่ในซอยติวานนท์ปากเกร็ด ห้าสิบหก นะคะ หรือว่าซอยพระแม่มหาการุณ สิบเก้า ค่ะ การเดินทางจากตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อถนนหลักได้หลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนติวานนท์ ถนนศรีสมาน หรือจะเชื่อมไปใช้ทางด่วนศรีรัช ด่านศรีสมาน ไปโซนต่างๆของกรุงเทพมหานครก็ได้ค่ะ จะไปใช้ถนนเลียบคลองประปาก็ง่ายค่ะ รอบๆโครงการนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองทองธานี โรบินสันศรีสมาน หรือว่าเดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะ บรรยากาศโดยรอบของโซนนี้นะคะ เงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวค่ะ มีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ เพลินเพลินคอนโดมิเนียมติวานนท์ปากเกร็ด ห้า ค่ะ ที่นี่พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ หนึ่ง ไร่นะคะ เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น มีห้องพักอาศัยทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ยูนิต ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ สำหรับบริเวณชั้น หนึ่ง ค่ะ จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ รองรับรถได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมจอดซ้อนคันค่ะ แล้วก็จะมีโถงล็อบบี้นะคะ และมีลิฟต์โดยสารให้ หนึ่ง ตัวค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ก็จะมีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ทั่วทั้งโครงการ แล้วก็แต่ละชั้นของห้องพักอาศัยค่ะ ตั้งแต่ชั้น สอง ไปจนถึงชั้น แปด นะคะ ก็จะเป็นห้องพักอาศัยทั้งหมดค่ะ แต่ละชั้นเนี่ยจะมีห้องเพียงแค่ สิบเอ็ด ยูนิตเท่านั้นค่ะสำหรับรูปแบบห้องพักอาศัยค่ะ ที่นี่จะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันก็คือแบบ one bedroom พื้นที่ใช้สอย สามสิบสองจุดห้า ตารางเมตร และแบบ two bedrooms ค่ะ พื้นที่ใช้สอย สี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตร วันนี้หญิงจะพาทุกคนดูห้องตัวอย่างทั้ง สอง แบบค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ แบบ one bedroom พื้นที่ใช้สอย สามสิบสองจุดห้า ตารางเมตร ห้องนี้ค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในห้องตัวอย่างค่ะทุกคน โครงการออกแบบฟังก์ชันได้ลงตัวมากๆ ห้องกว้างแล้วก็อยู่สบาย ที่สำคัญเลยโครงการให้ห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าโครงการสร้างเสร็จเนี่ยแค่หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ เรามาดูฟังก์ชันดีกว่า พอคุณเปิดประตูเข้ามาโซนแรกตรงนี้ค่ะ จะเป็น living area หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ที่สามารถวางโซฟาขนาด สอง ที่นั่งได้กำลังพอดีเลยค่ะ วางโต๊ะกลางตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามค่ะจะเป็นชั้นวางทีวี แล้วก็เป็นชั้นเก็บของที่โครงการ built in มาไว้ให้เรียบร้อย ระยะการดูทีวีเนี่ยถือว่าพอดีสำหรับการใช้งานเลยค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด สี่ ที่นั่งนะคะ ซึ่งเวลาทานอาหารเนี่ยเราสามารถดูทีวีไปพร้อมๆกันได้ค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่ทำให้ห้องเนี่ยได้ความเป็นสัดส่วน และยังได้ความปลอดโปร่งเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าแสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาได้อย่างทั่วถึงค่ะ มาดูฟังก์ชันในห้องนอนกันบ้าง สามารถวางเตียง king size ได้สบายเลยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ที่กว้างค่ะ วางโต๊ะข้างเตียงได้ ผนังฝั่งทางด้านนอกโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วก็กระจกเต็มบานเลยค่ะ ทำให้รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ส่วนโซนนี้นะคะก็สามารถวางโต๊ะสำหรับวางทีวี หรือว่าจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ อันนี้โครงการให้มาด้วยค่ะ พร้อมกับ built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่พอดีสำหรับการใช้งานแบบนี้เลยค่ะ มาดูอีกโซนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของพื้นที่ครัวนะ ซึ่งก็จะแยกส่วนกันชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เป็นสัดเป็นส่วนเพิ่มมากขึ้น สามารถกั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์มุมนี้ได้เลยค่ะ Space หรือว่าพื้นที่ใช้สอยของครัวเนี่ย ก็กำลังพอดีสำหรับการใช้งาน โครงการ Built-in Counter ครัว ตู้แขวน แล้วก็ชั้นเก็บของด้านล่าง อันนี้ให้มาครบเซตเลยนะคะ เชื่อมต่อกับพื้นที่ระเบียงทางด้านหลังห้อง และระเบียงเนี่ยก็กว้างนะคะ ทำเป็นโซนซักล้าง วางเครื่องซักผ้าได้เลย หรือใครจะทำเป็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ มาดูห้องน้ำค่ะทุกคน โอ้โห ฟังก์ชันลงตัวมากๆ คือแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตค่ะ กระจกบานใหญ่ built-in นะคะสำหรับชั้นเก็บของโซนนี้ แล้วก็โซน shower นี่นะ โครงการเจาะช่องสำหรับวางของ accessory ต่างๆ เวลาเราอาบน้ำไว้ให้ครบเลยค่ะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคิดมาให้ครบสำหรับการอยู่อาศัยทุกฟังก์ชันเลยจริงๆค่ะ ห้องนี้ค่ะแบบ one bedroom นะคะ พื้นที่ใช้สอย สามสิบสองจุดห้า ตารางเมตรค่ะ เหมาะสำหรับอยู่ หนึ่งถึงสอง คนนะคะ หรือว่าจะเป็นคู่รักอยู่กันได้สบายๆเลยค่ะ ที่สำคัญเลยโครงการขายห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในห้องตัวอย่างนี้เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นคุ้มมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะได้ห้องไซส์ใหญ่ขึ้นมาค่ะ หญิงแนะนำห้องนี้เลยแบบ two bedrooms ค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตรนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวอยู่ สองถึงสาม คนเนี่ยสบายมากๆเลยค่ะ เรามาดูฟังก์ชันกันค่ะ พอคุณเปิดประตูเข้ามาโซนนี้จะเป็น living area ขนาดใหญ่ ฝั่งนี้วางโซฟาตัวใหญ่ได้เลย วางโต๊ะกลางนะคะ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็ built in นะคะ เป็นชั้นเก็บของแล้วก็ชั้นวางทีวีค่ะ space ตรงนี้กว้างมากเลยค่ะทุกคน เชื่อมต่อมามุมนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด สี่ ที่นั่งได้กำลังพอดี แล้วก็มี space ที่กว้างเพียงพอสำหรับการอยู่อาศัยไม่อึดอัดเลยจริงๆค่ะ ต่อเนื่องมาโซนนี้ค่ะ ก็เป็นพื้นที่ของห้องนอนที่สองค่ะ กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ ซึ่งห้องนอนที่สองเนี่ยไม่เล็กนะบอกไว้ก่อนเลย วางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ ผนังฝั่งทางด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างกระจกบานใหญ่ค่ะ แล้วก็มีช่องแสงเปิดระบายอากาศรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ทำให้ภายในห้องนะคะ ได้ความปลอดโปร่งและอยู่สบายเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับห้องแบบ two bedrooms นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งห้องมุมค่ะ ด้านข้างกันตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น master bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่ค่ะ พื้นที่ก็จะกว้างขึ้นมานะทุกคน คือวางเตียง king size ได้สบายเลยค่ะ อันนี้คือโครงการวางให้ดูนะคะ แล้วก็ได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน ผนังฝั่งทางด้านนอกก็เป็นหน้าต่าง แล้วก็เป็นช่องแสงกระจกเต็มบานเลยค่ะ รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่เช่นเดียวกัน โซนนี้มีพื้นที่ built-in ตู้เสื้อผ้า อันนี้โครงการติดตั้งมาไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ชั้นวางทีวี อันนี้โครงการก็ให้มาด้วยค่ะ มาดูฟังก์ชันมุมครัวกันบ้างค่ะ ก็จะเป็นครัวที่แยกส่วนค่ะ แต่ว่าจะไม่ใช่ครัวปิดนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ความเป็นสัดส่วนเพิ่มเติมนะคะ สามารถกั้นประตูกระจกบานสไลด์มุมนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ครัวชุดเคาน์เตอร์ต่างๆนะคะ ชั้นลอยแล้วก็ชั้นล่างตรงนี้โครงการติดตั้งมาไว้ให้เรียบร้อยใช้งานได้สะดวกค่ะ เชื่อมต่อกับระเบียงทางด้านหลังห้องด้วยประตูกระจกบานสไลด์ ซึ่งระเบียงเนี่ยก็ขนาดพอเหมาะสำหรับการทำเป็นพื้นที่ซักล้างวางเครื่องซักผ้าได้พอดีเลยค่ะ มาดูห้องน้ำกันบ้างค่ะ ก็ฟังก์ชันลงตัวนะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตตกแต่งให้ตามนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์ รวมถึงกระจกเงาเนี่ยให้สองจุดด้วยกันค่ะ แล้วหลังกระจกเงาอันนี้ก็จะมีชั้นสำหรับเก็บของด้วยค่ะ ห้องนี้ค่ะแบบ two bedroom นะคะ พื้นที่ใช้สอย สี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตรค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวสมาชิกอยู่ สองถึงสาม คนนะคะ สบายมากๆเลยค่ะ โครงการขายห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ราคาเริ่มต้นของห้องนี้คือ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมใหม่นะคะ บนทำเลติวานนท์ปากเกร็ดค่ะ เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่ายค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์นะคะ เพลินเพลินคอนโดมิเนียมติวานนท์ปากเกร็ด ห้า ค่ะ คอนโดใหม่นะคะที่ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ห้องกว้างฟังก์ชันครบอยู่สบายค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยู่ใกล้กับเมืองทองธานี แล้วก็แหล่งไลฟ์สไตล์ค่ะ โครงการขายห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเลยค่ะ มูลค่ากว่าแสนบาทค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีค่าส่วนกลางนาน สอง ปี แล้วก็มีฟรีแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ อันนี้ไม่รวมติดตั้งค่ะสำหรับห้องแบบ one bedroom นะคะ สามสิบสองจุดห้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และห้องแบบ two bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย สี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ได้ห้องพร้อมเฟอร์คุ้มค่ามากๆ ห้องกว้างอยู่สบาย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานครบค่ะ ยังไงใครที่สนใจโครงการนะคะ สามารถแวะมาดูห้องตัวอย่างได้ที่ sales gallery แล้วก็มาดูโครงการที่ผ่านมาของเพลินเพลินคอนโดมิเนียมได้เลย เพราะว่าในย่านนี้ค่ะมีหลายโครงการนะคะ ใครที่มาดูห้องตัวอย่างอย่าลืมบอกโครงการนะคะว่าดู Homevisit หรือว่าดูหญิงมาค่ะ โครงการจะมีของที่ระลึกน่ารักน่ารักมอบให้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครดูห้องตัวอย่างแล้วชื่นชอบนะคะ จองห้องค่ะ โครงการก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ นั่นก็คือให้ไมโครเวฟเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เพียงแค่ สิบ ยูนิตเท่านั้นค่ะ ยังไงถ้าสนใจต้องรีบมาจองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ